สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือที่เราเรียกว่าเกมเศรษฐีนะครับผมในคลิปนี้ลุงก็จะมารีวิวอีเวนท์ที่เข้ามาใหม่ในเซิร์ฟประเทศไทยในวันนี้นะก็จะเป็นอีเวนท์ที่เกี่ยวกับจี้นะครับผมส่วนจี้อะไรจะเข้ามาในวันนี้เนาะทุกคนก็น่าจะรู้กันดีนะครับผมว่าเขา spoil มาตั้งแต่วันศุกร์แล้วนะครับผมเราก็จะมาดูกันอีกหนึ่งครั้งว่าจี้ที่เข้ามานี้มีชื่อว่าหมวกหมัดนะครับผมความสามารถก็ตรงตัวตามชื่อเลยเนาะก็คือเพิ่มการควบคุมลูกเต๋านะครับผม ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เนาะถ้าเกิดคู่คี่นะครับผมบวกเพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันแต่กดคู่คี่อันอื่นมันบวก สิบเปอร์เซ็นต์ แต่อันเนี้ยบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ มันก็ดูจะแปลกๆหน่อยนะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะครับผมก็คือความสามารถของหมัดเนาะเมื่อทอยลูกเต๋าผ่านตัวศัตรูนะครับผมมีการ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะผลักศัตรูไปยังพื้นที่ของฉันแบบสุ่มนะครับผมถ้าเกิดว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นี้ติดนะครับผมเราก็จะสามารถทำลายอาคารที่เราเดินผ่านหรือว่าทำลายที่ศัตรูป้ายสีอยู่บนแลนด์มาร์คของเราก็ได้ด้วยนะครับผมอ่าแต่ถ้าเกิดว่า หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี้ติดนะถ้าเกิดว่าไม่ติดนะครับผมเดินผ่านตัวศัตรูไม่ต่อยแล้วก็จะไม่ทำลายด้วยนะครับผมประมาณนี้เนาะสำหรับหมวกหมัดนะครับผมโอเคส่วนอีกหนึ่งจี้นะครับผมก็เป็นจี้ Limited Edition เนาะก็คือเปลี่ยนสีนะครับผมให้ดูเท่ขึ้นถามว่าเท่ไหมก็เท่ขึ้นจริงๆนะครับผมออกดูแนวสีหยกๆดำๆหน่อยเนาะ ก็เท่นะครับผมส่วนวิธีการหานะครับผมเราสามารถหาได้จากการสะสมนะครับผมเงาของหมวกหมัด S นะครับผมทั้งหมด ห้า อันด้วยกันเนาะแล้วก็เอา ห้า อันนี้นะครับผมมาแลกเป็นหมวกหมัดแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้อยากได้หมวกหมัดนะครับผมก็จะมีหมวกหุ่นไลกาให้แลกด้วยพร้อมกับยังมีหมวกไทเทเนียมให้แลกอีกนะครับผมแล้วก็อย่างสุดท้ายเนาะเป็นหมวกปาระเบิดเอ้ยไม่ใช่อย่างสุดท้ายสิ โอ้อย่างสุดท้ายหมวกปาระเบิดหาแค่สามชิ้นเองเหรอเฮ้ยหมวกปาระเบิดโหดมากเลยนะ เฮ้ยระเบิดตามใจฉันเลยนะสามชิ้นเองเหรอแล้วก็หมวกโล่นะครับผมทั้งหมดสามชิ้นหมวกโล่นี่ก็ข้ามไปได้เลยนะครับผมหาหมวกไทเทเนียมดีกว่าเนาะโอเคส่วนวิธีการหาเงาหมวกหมัดนะครับผมเราสามารถหาได้จากการสะสมหมัดแดงนะครับผม A เนาะทั้งหมดสองชิ้นนะครับผมแล้วก็หมัดสีดำ A บวกนะครับผมทั้งหมดอีกสองชิ้นเช่นเดียวกันหน้าแปลกตรงที่ A เขาไม่หาแค่สองปกติหา สาม เอ สอง เอ บวกนะครับผมอันนี้ก็น่าจะเป็นการแจกหมวกให้เราแหละเนาะ ใช่ไหม โอเคส่วนอีเวนต์การแลกเปลี่ยน skin นะครับผมก็จะมี skin มาครบเลยเนาะอ่าแต่ไม่ได้ได้ฟรีนะครับผมก็คือต้องซื้อคูปองแลกเปลี่ยน skin Limited Edition นะครับผมสงวนราคาอยู่ที่ ไม่รู้ดิ <laughs> ลุงไม่เคยได้ซื้อแต่แต่มันก็น่าจะมีราคาเนาะโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้ก็แล้วกันส่วนถ้าเกิดว่าใครถามว่าหมวกนี้จะได้ใช้ในอนาคตไหมลุงตอบได้เลยว่า เซิร์ฟเก่าอ่ะไม่ได้ใช้นะ เพราะว่าเซิร์ฟเก่ามีการป้องกันการป้ายสีที่แบบค่อนข้างดีอยู่แล้วอย่างเงี้ย แล้วก็ไม่มี แล้วก็ ส่วนมากเขาใช้หมวก ถ้าเขาจะต่อยศัตรูเขาจะใช้หมัดนวมสับเปลี่ยนในการต่อยศัตรู เพราะว่ามันจะต่อย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไง แต่หมัดเนี้ย อืม เอาเป็นว่าหมัดเนี้ยถูกสร้างมาให้กับน้องซาโฮนะครับผม น้องซาโฮที่เป็นน้องซาโฮตำนานอ่ะเนาะ เพราะว่าน้องจะมีความสามารถในการเดินหน้าถอยหลังเข้ามานะครับผม หมวกนี้ก็จะเสริมประสิทธิภาพให้กับน้อง หรือว่าจะใช้กับ พวกจี้ที่มีเดินหน้าถอยหลังอะถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใช้จี้นี้กับจี้ที่มีเดินหน้าถอยหลังอะเราก็จะได้แค่เดินไปข้างหน้าใช่ไหม ถ้าเกิดว่าศัตรูอยู่ข้างหลังเราอะมันก็จะออกความสามารถยากไงอ่าถ้าเกิดเมืองที่เราจะทำลายหรือว่าเมืองที่เราจะทำลายป้ายสีอยู่ข้างหลังเนี่ย มันก็จะใช้ยากถ้าเกิดว่าเราไม่มีถอยหลัง ดังนั้น ถ้าเกิดว่าตัวละครเรามีจี้นี้ใช้อยู่แล้วเนี่ยอ่าเปลี่ยนมาใช้หมวกนี้ด้วย ก็น่าจะดี แต่อย่าลืมนะครับผมเราจะเสียการป้องกันของหมวกป้องกันหรือว่าหมวกไทเทเนียมไปเนาะ แต่ถ้าใครไม่แคร์การป้องกันนะครับผมมีชาร์จโล่อยู่แล้วก็สามารถใช้ได้นะครับผม มีประโยชน์ไหม ลุงคิดว่ามี ไม่น่าจะมีแหละเนาะที่บอกไปนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกคนโชคดีสำหรับการสุ่ม ไม่ว่าจะเป็นตัวละครหรือว่าจี้นะครับผมขอให้ปิดน้อยๆ แล้วก็ใช้เพชรนานๆกันแล้วกันนะครับผมไปละ จุ๊บๆครับ